จ้าพี่เพลินเนี่ยรัก
พี่แสนคำเมือง
ว่าไงจ้าพี่เพลิน
พี่มาก็ดีแล้ว วันนี้พี่เพลินตั้งใจเอาไว้ ว่าพี่เพลินจะชวนพี่ ไปบอกความจริงเรื่องของเรา ให้พ่อได้รู้ พี่ไปกับพี่เพลินนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะพี่เพลิน เรื่องของเราทั้งสองคนในตอนนี้ ถ้าหากว่าพ่อขุนพิชัยได้รู้ อย่าเลยที่พี่ จะมีชีวิต กลับสู่แผ่นดินนครธมได้นะจ๊ะพี่เพลิน แต่พี่ว่าพี่เพลินเนี่ย ใจเย็นก่อนจะดีกว่าไหม และที่พี่มาหาพี่เพลินวันนี้ พี่แสงคำเมืองก็มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง จะมาบอกให้พี่เพลินได้รู้ พี่เพลินอยากรู้หรือเปล่า
ก็ได้จ้ะ พี่มีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
พี่แสงคำเมืองอยู่ที่บ้านทุ่งทองกวาวมานานหลายปี จนตอนนี้เนี่ยพี่เรียนจบ และพี่เพลินกับพี่ เราทั้งสองคนก็แอบรักได้ได้เสียกัน ที่สำคัญตอนนี้พี่เพลิน ก็ตั้งท้องแล้วด้วย มันถึงเวลาแล้วที่พี่ มันถึงเวลาที่พี่จะต้องจากบ้านทุ่งทองกวาวไปแล้วนะจ๊ะพี่เพลิน
พี่แสนคำเมือง เพียงแค่พิษเพลินเอ่ยปากชวนพี่
พี่เพลิน
ไปบอกความจริงเรื่องของเราให้พ่อได้รู้ เพียงแค่นี้ พี่ถึงขนาดจะทิ้งพิษเพลินกับลูกไว้เลยเหรอจ๊ะ
พี่เพลิน
ช่วยพี่ใจร้ายกับพิษเพลินแบบนี้
เดี๋ยวก่อนพี่เพลิน เจ้าฟังพี่ก่อน ลูกในท้องของเจ้า เปรียบเสมือนโซ่ทองที่คล้องใจพี่แสงคำเมืองเอาไว้ ไม่มีวันที่พี่ จะทอดทิ้งพี่เพลินและก็ลูกของเราไปได้ พี่เพลินเชื่อใจพี่ หันมาฟังพี่ก่อนพี่เพลิน มันถึงเวลาแล้วพี่เพลิน มันถึงเวลาที่พี่แสงคำเมือง จะต้องเดินทาง กลับสู่แผ่นดินนครธมแล้วพี่เพลิน
พี่แสนคำเมือง พี่ไม่ไปไม่ได้เหรอ
ราชบุตรแสนคำเมืองให้สัญญากับพิเพลิน ว่าจะกลับมาหาเมื่อรักเมรัก
พี่ต้องพรากจ กน้อง ไป สักสอง สามเดือน จงอยู่กับเงา เฝ้า กับเรือน อย่า คบเพื่อน มัวเมีย อันตอนนี้ อุปมา เหมือนที่ทำนา ใส่ปุ๋ย อย่าให้ใคร มาลุย หรือ มาคุยมาเขี่ย
พี่รีบกลับมานะ
อัน เรื่องลูก ในท้อง ขอ บอกน้องมั่นคง ไม่โกหก พี่ตกลง
พี่อย่าทิ้งพี่เพลินนะ
จะขอ ส่งขอเสียง หากว่าถึง แม่พ่อ แล้วจะเอา มารับ ถ้าพ่อน้อง ต้องบังคับ พี่จะ มารับ ไกลเกลี่ย
พี่เพลินจะรอ
ที่เป็น กษัตริย์ มีศักดิ์ศรี พี่จะ ไม่หนี หน้าเมีย
พี่อย่าทิ้งพี่เพลินกับลูกนะ พี่จะกลับมานะรู้ไหม
ดูพี่เพลิน
จะเชื่อสัญญาที่ให้ จะตั้งใจ ทนรอ น้องทำลับลับ ล่อล่อ ถ้ารู้ถึงพ่อ จะเสีย น้องคงลำบากเพราะพ่อมาบี ขอ พี่ จงรีบมาเคลียร์
พี่รอพี่นะพี่เพลิน พี่ไปก่อนนะพี่เพลิน